พี่น้องชาวไทยสุขแจ้นในเหยียบ คุณมาพบกับผมเช่นเคยนะ อ่า วันนี้คุณก็พบอยู่กับเกม Five Nights at Freddy <coughs> ขอใหม่อ่ะ คุณมาพบกับระไอถุย เอ่อ เกม Five Nights at Freddy ทู นะฮะ ภาค demo นะฮะ เอ่อ ซึ่งภาค demo นี้ก็เป็นภาคทดลองหรือ เอ่อ ตัวอย่างการเล่นให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าคนสนใจก็ซื้อเอานะครับ เพราะว่าภาคแท้มันต้องซื้อภาคตัวเต็ม ทำไมผมถึงเล่น demo ล่ะครับ เพราะผมก็เป็นคนประเภทคนกลัวผีอยู่แล้วนะฮะ เลยเล่น demo ก็หรูแล้วฮะ ก็ new game นะครับ เปิดเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวคนตูดลุกไม่ดีไม่ดี อ้าวเฮ้ย กำกำกำครับ ไม่ฟังครับ หนุกหูครับ ซึ่งภาคใหม่นี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะ ภาคสอง ภาคสามออกแล้วนะ แต่ว่า ภาคสามเดี๋ยวผมค่อยเล่น เพราะว่าเห็นเพื่อนมันบอกว่าคนตุมันน่ากลัวเกิน เลยก็ขอเทสภาคสองก่อนนะฮะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นหน้ากากนะหน้ากาก แล้วในห้องนี้ก็เปลี่ยนไป ภาคแรกข้างหน้าไม่มีประตูนะครับ เอ้ยไม่มีรู แล้วก็ขวากับซ้ายเป็นประตูปิดนะฮะ กล้องมันก็ไม่ได้เยอะ โอ้โหนะฮะ ท่านผู้ชมครับดูครับ สังเกตดูครับกล้องกล้องภาคหนึ่งกับภาคสองนี่ต่างกันลิบลับเลยนะครับ ต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังดู ดูนะครับ กล้องแบบนี้ครับ หาได้ยากมากเลยครับ เลื่อนสายได้ด้วยครับ โอ้โห ระดับ เอช ดี นะเนี่ย ไม่ใช่ สาม ดี นะครับ ดูครับ สังเกตตรงโหนกแก้มพี่หมีพี่ต่ายพี่เป็ดเนี่ย โอ้โห เห็นแสดงเชียว โอ้ เขินปะเนี่ยพวกมันถุย โอ้โห นะฮะ รายละเอียดเก็บได้ดีมากเลยครับ กล้อง กล้องซื้อจากไหนวะเนี่ย นะ พอครับ เข้าเรื่องครับ ปัญญาอ่อนแล้ว อืม ตีหนึ่งแล้วนะจ้า นี่คือ เอ่อ ท่อระบายปะวะใช่ได้ อืม มันจะเข้ามาสามช่องทางนะครับ มันจะเข้ามาสามช่องทาง กำ อ๋อ เกือบกดอันนี้แล้ว แป๊บนึงนะครับผม ขอเช็คอะไรแป๊บนึงนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ ผมไม่เคยไม่เช็คแล้ว อันน่าสามตัวนี้ยังอยู่นะครับ กลับมาเข้าเรื่อง รายละเอียดดีมากเลยครับ พี่เป็ดถือไอพี่ตายครับถือ กีตาร์คู่ใจนะเนี่ย กีตาร์คู่ใจเลยอ่ะ พัดลมก็เหมือนเดิม ห้องไหนไม่มีพัดลมก็ถือว่าแปลก สำหรับเรา อันนี้มันเอ่อ music box มันเป็น อันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่ากดทำเพื่ออะไรนะแต่ก็ต้องกดไปนะครับ เต็ม เต็มแล้ว แล้วมันก็ลดนะกวนตีนนะครับ เกิดอาการแหลกอยู่ครับ ขออภัยด้วย เวลาอัดมันอาจจะแหลกก็ได้นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผม เห็นเขาเล่าลือว่าถ้าไม่กดกล่องนี้หมดมันจะมีตัวตลกออกมาจริงหรือเปล่าวะ ซึ่งผมก็เคยเจออยู่นะ แต่ในโทรศัพท์เพื่อนนะครับเออสองตัวนี้ยังอยู่สองผัวเมีย ดูนะฮะพี่ต่ายเขามาทางไหนนะฮะ จ๊ะเอ๋ เฮ้ยอ๋อตกใจ โอ้โหพี่ต่าย สามตัวนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยใช่เจ้าวะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจ สนใจคุยบางทีครับโอ้ขอโทษขอโทษเผลอครับผม เผลออีกนานไหม พี่ตายอยู่ไหนพี่ชายพี่ชาย กูหามึงทุกที่เลยนะโอ้แม่เจ้า นี่มันอะไรหนอ เปิดมาเจอเลย โอ้โหตาดำครับ ทิ้งพี่หมีคนเดียวไม่เอาเลยครับกลับไปอยู่ด้วยกันไป <laughs> พี่หมีเหงา ไม่มีเพื่อนเล่น คลับคล้ายคลับคาเหมือนมันจะมานะ เนี่ยไอเป็ดมาทางหน้าชัวร์ ริวจะไม่ยุ่งครับริวบอกแล้วจะไม่ยุ่ง อือฮึอะไรอะไรอะไรอย่านะเว้ย เสียงดนตรีเหี้ยเนี่ย มา มา โอ้โห ภาพคมชัดระดับ เอช ดี โอ้โห เห็นแม่งจะจ่าเลยอ่ะ โอ้โห มาฝั่งนี้ซะด้วย ขนตูดลุกนะครับ มึงก็จะใกล้หมดอยู่ได้ ดนตรี สวดศพให้พ่อ เตรียมตัวสวดศพให้พ่อ ให้กูเลย ตายชัวร์ ไป เอ้ย กล้องหมด กล้องหมดกันหมด โอ้โห นี่มันหน้าหรืออะไรวะเนี่ย โอ้โห ดนตรีก็จะหมดตอนน้ำนี้ไหม เสร็จแน่ๆเลยกูเอ้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย อย่าอย่าอย่า อย่านะเว้ยข้างหน้าแหละ อย่า โอ้โห พี่หมีนะครับ โอ้โห กล้องคมชัดระดับ เอช ดี นะครับ โอ้โห เห็นจะจะนะฮะ รู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นนะพี่เราเนี่ย อืม อย่ามานะเว้ย ตอนกูกดเนี่ย ชอบมองอยู่ได้ ไม่ชอบกดเลยตูด โอ้โห นะฮะ ดูว่าพี่หมีเรา โอ้โห สังเกตตรงแก้มโหน่งนะ โอ้โห ชมพูเลยนะฮะ โอ้โห ตีนก็ใหญ่นะ ตัวก็อ้วนนะ ถือพวงอะ จะ เฮ้ย อย่า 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 ไม่ดี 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 ขอโทษพี่หมีครับ โอ้โห พี่หมีเราอ้วนขึ้นนะฮะ จะมาร้องเพลงให้กูฟังเลย อย่านะเว้ย โอ้โห ผมนี่ปิดหน้าเลย มันเข้ามาขนาดนี้ใครจะไม่กลัวล่ะครับ อย่านะ ไปได้แล้ว โอ้โห ต่อด้วยพี่เป็ด โอ้โห สองสหายมาแล้วจ้า ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับ กูชัวร์ว่ากูต้องโดนนะครับวันนี้ครับ แป๊บนึงนะครับผม โอ้โห อย่า อย่า เย้ โอ้โห แม่งเลย ต่อด้วยพี่ พี่หมีสุดหรือพี่เป็ด เหงื่อกูแทบตกเลย อ่า thank you for playing the demo เอ่อ you showcase for เอ่อ for ภาคเต็มติดตั้งได้ที่ เอ่อ อะไรเนี่ย ก็ เอ่อ เดี๋ยวมึงจบ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เอ่อ เอาสกูเหงื่อตกเลยเมื่อกี้ มากันทั้งสามตัว ใครจะรับได้วะ เอ่อ ก็ คนที่ดูคลิปนี้แล้วฮะ ก็ ใครเล่นภาค demo แล้วสนใจ เออไง สนใจ ไปเล่นภาคเต็มก็เชิญนะครับ แต่ผม เอ่อริวจะไม่ยุ่งนะครับบอกไว้ก่อนเล่นภาคนี้ก็ขนตุดลุกแล้วนะฮะ เกือบโดนมันแดกแล้วเมื่อกี้ เอ่อส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วครับเอ่อขอร้องให้กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะครับส่วนคนดูคลิปนี้แล้วอยากให้ผมเล่นภาคอะไรวะ ภาคเต็มนะครับภาคเต็มนะครับภาคนี้มันเป็นตุ๊ดนะครับมันไม่เต็มถุยนะครับก็เม้นได้นะฮะก็จบเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย